ร้านหมูปิ้ง
ห้าสิบหกสิบ เจ็ด อันนี้เหลืออีก พักทอนห้าบาทจ้ะ
สาวบึงพระนะคะ ฉันมาซะสายเลยเนี่ย ขายไหม ถูก เหรออ้าวต้องถูกเหรอ <laughs> ถูกเยอะเปล่า
จับยับ
เออ
บาทเอากำ
เออ
อะไรจ๊ะ
จ๋า นี่ก็หมูปิ้ง
ไอ้ ปุนปุ
คุณกินเปล่ากินหมูปิ้งเปล่าลูกอือหือ
น ได้แล้ว โทรศัพท์ยัง ยังเดี๋ยวหนูทักไป
มะปรางโอ้โหคุณกินมะปรางเหรอลูกอืม
ถ้าปุนปุนตอบได้ตลก
เออ
ป้ามีปลาต้มเค็มค่ะ
จ๋า เหรอ ตะเพียนนะ อุ้ยมีหนู มีวันอร่อยเปล่า
อร่อยจ้า
ฮะ <laughs> ก๋วยจั๊บไม่ขาย
ก๋วยจั๊บไม่มีวันเนี้ยจ้ะจ้ะขอบคุณค่ะ
เอาไปตัวนึงเอาไปตัวนึง อันนี้ไก่เน่าไก่เน่า
ไก่เน่าค่ะ ไก่ไม่เหลืองค่ะวันนี้
ไก่เน่าไก่เน่า ไม่เอาปลาอะไร โลเท่าไหร่ปลาช่อนตายอะตายนะ ขอดเกล็ดทำให้ด้วยนะขอดเกล็ด
ทำไงคะ
ขอดเกล็ดผ่าท้อง ที่ไม่ตายไม่เอาเอาแต่ตาย จะมี
คุณหนึ่งคะ
นะ
อะไรคะ เมื่อเมื่อเช้ามืดนะนั่งดูอยู่อะ
เหรอ
อะไรคะ
นั่งดูที่ว่า อะไรอะที่กินข้าวร่วมกันสามคนอะ
อันไหนอะ เหรอ ไข่ไข่ ตัวเล็กไว้ให้หนึ่งร้อย
ครับ
ตัวเล็กๆหนึ่งร้อยหนึ่งร้อย ไงบ้างถูกเปล่า
ไม่ได้ซื้อเลยค่ะ
เหรอทำไมไม่ซื้อ ไม่ซื้อก็เลยรอดตัวไป
ใช่ <laughs> แล้วถูกไหม
<laughs> โอ้ยถูกกินตลอด
หกศูนย์ศูนย์ เอ้ยแต่แต่ไอ้พนันของยายรุนน่ะ
<laughs> โดน ฮะ อะไรอะ
หกหกสามเก้า
เหรอ
เออหยงเขียนไว้อ่ะ
เหรอ
ไอไออะไรเขาเรียกอะไรนะ
มะเขือ
มะเขือน่ะ
อืมเหรอ
หกสามเก้าอ่ะ
อืมไม่เห็น พ่อค้าปลานี่หายไปนานเลยเนี่ย
โอ้โห หาปลาไม่ได้เลยสองเดือนเลย
อดปลา เหรอ
เอาไปบนเนี้ยนะเอาไปหกสิบบาท
หมดนี่เหรออ่ะ
ครับ
เอาเลย ค่อย
หาไม่ได้เลยปลาช่วงเนี้ย
เออ
แบบเลย
ของเจ้าอื่นก็ไม่สดแบบนี้ ร้านดอกไม้
เออจ๊ะเอ๋
<laughs> จ๊ะเอ๋
เออปุนปุน
คุณสวัสดีครับพี่ลูก
ปุนปุนสวัสดีหรือเปล่าลูกเออจิ้วจิ้วจิ้ว
<laughs>
นิ่งจริง
นิ่ง
จ้าเอ
สวัสดีครับสิลูกเร็ว
สามสิบจ้าโลกินเป็นโล
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ